สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 14 นะฮะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ก็ปล่อย1คันนะสำหรับ Honda Wave 110 ตัว ล้อซีลวดสตาร์ทมือตัวใหม่ก็จะเป็นดุมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 14 กุมภานะฮะตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ปล่อย1คันนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อซีลวดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี 2024 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับวันนี้ก็มี Honda Wave 110 นะฮะตัว สตาร์ทมือนะฮะล้อซีลวดปี 2024 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะปี 2024 เลยนะฮะนี่ฮะ ดุมก็จะเป็นดุมใหม่นะครับดุมหน้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นหลุมนะครับ ตัวนี้ใช้ยางนอกอย่างดีนะฮะก็จะเป็นยางนอกของ IRC นะครับ เนี่ย ได้ยางนอกอย่างดีนะครับสำหรับยางนอกของ IRC นะขนาดยางหน้านี่ 70 นะฮะทับ 90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนื้อสีจะเป็นสีดำแดงนะครับ นี่ลายใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับ คันนี้ก็ รถผลิตวันที่ 31 มกราคมนะ 2567 นะครับ ก็คือผลิต 2024 นะครับแล้วก็ขายก็ 2024 แล้วก็จดทะเบียนก็ 2024 นะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดนะก็ตัวนี้นะฮะที่เป็นสีแดงนะฮะ นี่ฮะถ้าเป็นตัว 2023 ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะตัวนี้ก็จะมีสตาร์ทมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็สายเร่งแบบ2สายนะครับป้องกันไม่ให้สายคันเร่งมันค้างนะฮะส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ สำหรับตัวสตาร์ทมือล้อซี่นี่มีทั้งหมดอยู่3สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับก็จะมีสี ดำแดงแดงดำแล้วก็สีน้ำเงินดำนะครับ ในส่วนของราคานะฮะอันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะปี 2024 นะฮะสำหรับ ตัวล้อซี่ตัวนี้นะฮะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 45,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนนะพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ 092 157 7129 นะครับร้านของเราขายทั้งเงินสด แล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็จ่ายอยู่ที่ 5,930 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะก็คือตัวล้อซีลวดก็จะเป็นล้อซีลวดหน้าหลังนะฮะนี่ฮะ ดุมหลังนะครับ ตัวนี้ขนาดยางหลังนี่ 80/90 นะขอบ 17 นิ้วนะครับ เนี่ยยางใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ยางนอกใช้ของ IRC นะฮะตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ แนะนำรุ่นนี้ประหยัดมากนะครับ เพราะว่าลิตรหนึ่งนี้สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะสำหรับ Honda Wave 110 นะตัว 2024 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะฮะ ท่อเขาก็ออกแบบมาสวยนะครับ ก็จะมีฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดัมนะฮะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะนี่ฮะ ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกนะฮะ แล้วก็ ดุมล้อหน้าก็จะเป็นหลุมนะฮะจานดิสนี่ก็ใส่ได้เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะฮะใส่กับตัวล้อแม็กไม่ได้นะครับ ปั๊มดิสสีทองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆว่าดุมแบบนี้สวยไหมนะฮะสำหรับสายแต่งนี่ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับผมนะฮะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้าหน้านะครับสำหรับตะกร้าหน้านี่ใบละ206 บาทนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ต้องซื้อใส่นะครับของเราไม่ได้แถมนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าเป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์สองข้างนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะฮะ สีดำเงาทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ จะมีสีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้โทนจดทะเบียนก็จะเป็นตัวสีดำแดงนะครับ สำหรับใครที่ชอบล้อซีลวดนะฮะสีนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็ขายดีนะฮะขายได้เรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงนี้สำหรับ Honda Wave 110 นะฮะตัว 2024 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะนะครับนี่ฮะใต้เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะไม่ใหญ่มากนะครับยูเบาะนะใส่ของนิดหน่อยนะครับแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับส่วนถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็ให้เติม 91 กับ 95 นะจะดีกว่านะครับผมนะ ตัว 2024 นี่ จะไม่มีเครื่องมือมานะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทำไมออกรถแล้วไม่มีเครื่องมือนะตอนนี้ Honda เขาไม่แถมให้แล้วนะครับสำหรับเครื่องมือนะฮะ เขาไม่อยากให้เราไปซ่อมเองนะฮะอยากให้เราเข้ามาตรวจเช็คตาม ศูนย์ Honda นะครับเพราะว่าการรับประกันนี่ เขารับประกันเครื่องยนต์ให้3ปีนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปีนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันก็ตามนี้เลยนะครับ 76.9 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติมลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 76.9 กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 44,400 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 45,930 บาทนะฮะ พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ จ่าย 46,000 นี่มีทอนนะฮะสำหรับ Honda นะฮะ Wave 110 ตัว ล้อซีลวดปี 2024 นะตัวรองท็อปนะหรือว่าตัวสตาร์ทมือนะครับ นี่ฮะสวยนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กก็ 47,700 นะครับ ส่วนล้อซีลวดนี่ 45,930 บาทนะฮะราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับ ปีละ 950 บาทนะฮะ2ปีก็ 1,300 นะครับ เพราะว่าเงินสดเราไม่ได้บังคับนะฮะถ้าเป็นเงินผ่อนนี่เราบังคับนะครับผมนะฮะ นี่ฮะข้างหน้าสวยนะครับ แล้วก็ดุมใหม่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อซีลวดนะฮะสตาร์ทมือปี 2024 นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ 110 ซีซีนะครับนี่ฮะเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นฝาสูบนะฮะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 110 ซีซีนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด PGM-FI นะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ลูกจะเล็กนะฮะเล็กกว่าตัว Wave 110 ตัวเก่านะถ้าตัวเก่านี่ 50 มิลนะฮะแต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดนี่ลูก 47 มิลนะฮะแต่ว่าช่วงชักเขาจะยาวนะฮะลูกเล็กแต่ชักยาวนะครับทำให้ CC เหมือนเดิมนะฮะ110 cc นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับของเราขายเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่ 45,930 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 45,930 บาทนะครับจ่าย 46,000 ไม่มีทอนนะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อซีลวดสตาร์ทมือนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ